สวัสดีครับนะครับผมนะครับเซลนั่นครับรถบรรทุกอีซูบุรีรัมย์นะครับผมเซลนั่นขายรถบรรทุกอีซูบุรีรัมย์นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์อีซูบุรีรัมย์สาขานอกเมืองของเฮานั่นเองนะครับมื้อนี้นะครับเซลนั่นสิมาครับพามาเบิ่งอ่ารถรุ่นใหม่เลยนะครับรุ่นใหม่เป็นพระเอกของสิบล้อสองเพลาของเฮาเลยก็ว่าได้นะครับก็คือรุ่น เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ เอ็กซ์ เอฟ แซด นะครับแต่ก่อนก็คือเป็นสามร้อยหกสิบแรงม้าเนาะนะครับซึ่งตอนนี้นะครับรถรุ่นใหม่นี่เป็นขั้นแรกเลยก็ว่าได้นะครับเซลนั่นก็เลยอยากให้แฟนพันธุ์แท้รถบรรทุกของอีซูของเฮานะครับได้เห็นตัวจริงนะครับซึ่งเซลนั่นก็ได้เห็นตัวจริงมาแล้วเทื่อนึงนะครับแต่ก็บ่ได้เห็นชัดเจนขนาดนี้นะครับซึ่งมื้อนี้เป็นโอกาสดีเลยเพราะว่าลูกค้าเซลนั่นได้สั่งจองมาแล้วนะครับแล้วก็สิเอาไปส่งมอบเพิ่นนะครับเลยสิพามาเบิ่งตัวรถนะครับมื้อนี้เป็นมื้อดีมากนะครับก็คืออ่าสืบเนื่องจากนะครับอ่ากฎหมายขนส่งทางบกนะครับที่กำหนดไว้ว่ารถที่ผลิตตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีหกเจ็ดต้องเป็นยูโรห้าเท่านั้นฉะนั้นนะครับเซลนั่นก็ประกาศไปเลยแล้วกันว่าตอนนี้ เอฟ เอ็กซ์ แซด รุ่นยูโรสาม สามร้อยหกสิบแรงม้าเฮาก็ได้หมดแล้วนะครับซึ่งตอนนี้มาเป็นยูโรห้านะครับก็เป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับอ่าแรงม้าอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้าแรงม้านะครับแต่ลูกค้าบ่ต้องกังวลครับอ่ารถบรรทุกเซลนั่นสิอธิบายว่าส่วนหลายนะครับสิใส่แรงบิดเป็นหลักนะครับสิบ่ค่อยได้ใส่แรงม้านะครับคือยังไงว่ารอบเครื่องยังต่ำอยู่เหมือนเดิมแรงบิดยังสูงอยู่เท่าเดิมบ่ได้ลดลงเลยฉะนั้นลูกค้ามั่นใจว่า เอฟ เอ็กซ์ แซด ยูโรห้าเฮาอ่าพละกำลังนะครับในการบรรทุกสินค้าพละในกำลังในการฉุดลากนะครับปีนไต่ทางชันยังยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับบ่ต้องกังวลนะครับผมมาเบิ่งตัวรถเลยกันครับคือหลักๆแล้วก็สิบ่มีหยังเปลี่ยนมากมายที่จริงแล้วเซลนั่นบอกเลยว่ารถบรรทุก เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับยูโรสามของเฮานะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนามาที่จริงเซลนั่นสิบอกเกินๆเลยว่าลึกๆเลยว่าที่จริงอาจสิรองรับยูโรห้ามาด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นนะครับเมื่อมาเป็นยูโรห้าฉะนั้นอีซูของเฮาสิบ่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์อย่างมากมายเลยนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ super common rail ที่นะครับให้กำลังดีอยู่แล้วให้แรงบิดดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เผาไหม้นะครับห้องเครื่องเนี่ยเผาไหม้หมดจดเกือบผ่านยูโรห้าด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นนะครับอ่าเฮาบ่มีการปรับเปลี่ยนอย่างมากมายเลยหลักๆก็สิมีแค่ปรับเปลี่ยนเรื่องอ่าเครื่องยนต์นิดหน่อยนะครับอย่างเช่นเท่านั้นที่อธิบายฟังเรื่องอ่ามีการออกแบบลูกสูบใหม่นะครับให้เผาไหม้ได้ดีกว่าเดิมนั่นหมายความว่านะครับอ่าเผาไหม้ดีกว่าเดิมเนี่ยคือหนึ่งนะครับอ่าไอเสียที่ออกจากเครื่องยนต์ก็สิน้อยลงนะครับแล้วก็อ่าน้ำมันทุกหยดที่ลูกค้าได้เสียไปนะครับให้คุ้มค่าทุกบาทคือสิเผาไหม้หมดจดนั่นเองนะครับผมสองก็คือมีการปรับเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งเท่านั้นอาจสิบ่ได้ให้เห็นเพราะว่าเฮาเนี่ยบ่เห็นหรอกครับหัวฉีดอยู่จุดใดเนาะก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับแล้วก็อ่ามี อี จี อาร์ นะครับ อี จี อาร์ อี จี อาร์ Cooler นั่นเองนะครับผมอ่า อี จี อาร์ Cooler เขาก็สิมีหน้าที่เพิ่มนะครับเพิ่มอากาศเข้าไปในห้องเผาไหม้ นะนั่นเองนะครับอ่าก็คือตัวนี้สิเฮ็ด อ่าสั่งงานด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้สิเป็นระบบแบบยิงลมนะครับซึ่งไฟฟ้าที่ดีคือความแม่นยำสูงนั่นเองนะครับฉะนั้นอ่าอากาศที่เข้าไปในห้องเผาไหม้ สิต่อเนื่องนะครับสม่ำเสมอนะครับ smooth กว่านะครับสิเหมาะสมกว่านั่นเองนะครับซึ่ง อี จี อาร์ ก็สิดูดลมนะครับคือรถดีเซลสิใช้อากาศกับน้ำมันอัดกันแล้วก็ระเบิดนั่นเองนะครับฉะนั้น อี จี อาร์ ดูดลมเข้ามาถึงแม้ว่ารอบเครื่องสิต่ำๆ แต่ว่าลมที่ อี จี อาร์ สั่งงานด้วย อี ซี เอ็ม หรือไฟฟ้าเนี่ยก็สิ ให้ลมที่เหมาะสมในการเผาไหม้นั่นเองนะครับบ่ว่าสิเป็นรอบเครื่องต่ำหรือสูงหรือขนาดใดอ่าอากาศที่เข้าไปในห้องเผาไหม้ก็สิอยู่ในอ่า ช่วงที่เหมาะสมที่สุดนะครับก็คืออากาศจาก อี จี อาร์ ผ่านไปที่อ่า อ่า อินเตอร์คูลเลอร์นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ก็สิลด อุณหภูมิของอากาศนะครับให้เหมาะสมในการเผาไหม้ นะครับนับประมาณนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดบ่มีอ่าอินเตอร์คูลเลอร์ตัวนี้เฮาก็บ่ฮู้หรอกครับว่าอากาศเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เย็นเฮาขี่รถไปเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็เย็นฉะนั้นอากาศที่บ่เหมาะสมในการเผาไหม้อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของเครื่องยนต์เนาะเซลนั่นที่เกินๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเบิ่งเซลนั่นที่บอกอย่างต่อนะครับผม